สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ bangsaenAI Metaverse นะครับ วันนี้ผมก็เตรียมระบบรอสอนอ่าเดี๋ยวมีการโชว์หน่อยว่าระบบรอสอนของเราเป็นยังไง อันนี้ก็คือหน้าจอที่ผมดึงมาจาก iPad นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะแตะสลับหน้าจอได้ อันนี้ก็คือห้องถ่ายทอดนะครับ ก็จะเป็นห้องถ่ายทอดหลักของเราที่ bangsaenAI นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือโลกของความเป็นจริงเนาะ แต่ทีนี้เราจะต้องเข้าสู่โลกของ Metaverse นะฮะ เราก็ทำการกดนะสลับจอภาพเลย ก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งนะฮะ ผมยิงสัญญาณตัดออกมาจาก โอ บี เอส นะครับ ก็จะเป็นภาพหน้าจอของตัว iPad นะครับ แล้วก็อยู่ในโลกของ Metaverse นะครับ ก็จะมีการพูดแล้วก็มีการขยับปากไปด้วย และก็ตอนนี้เนี่ยผมก็มีหน้าจอเพิ่มอีกหน้าจอหนึ่งแล้วนะ ก็จะเป็นหน้าจอของคอมพิวเตอร์ อันนี้คือหน้าจอคอมพิวเตอร์เนาะ ซึ่งยังไม่ได้ทำอะไรนะ อันนี้คือลองต่อ ยังเหลืออีกหนึ่งช่องนะครับ อาจจะเป็นกล้องตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวต้องไปหากล้องอีกตัวหนึ่งมาก่อนนะ ก็จะมีหลายมุมมองแล้วตอนนี้นะครับ ตัวหน้าจอหลักๆเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอที่ใช้สอนนะครับ ก็คือหน้าจอของ iPad นั่นเองนะฮะ เราก็จะมีความสามารถนะในการทำงานนะมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบสอง แล้วนะ เดี๋ยวผมรอน้องเขากดเข้ามาก่อนนะ มันจะมีตึ้งๆเข้ามาในเจ้าตัว Google Meet นะครับ เพราะว่าเราใช้ระบบของ Google Meet ในการทำงานเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งนะ เมื่อ Google Meet มันเด้งขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มนะทำการเรียนการสอนกันเลย อ่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้ามาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเอาหน้าจอของผมออกหน่อยนะ ผมสามารถที่จะตัดสลับนะ ตัดสลับได้เลยนะ ตอนนี้มีกล้องหลักอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ Lumix จี เอส ไฟว์ Mark ทู นะครับ ที่จะเป็นกล้องในการถ่ายในสตูเป็นตัวหลักนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีอีกกล้องหนึ่งนะ เพราะว่าเราจะต้องใช้กล้องสองตัวในการมานั่งทำของพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการเรียนรู้ระบบด้วยนะของ Device Well แล้วก็เจ้าตัว Maono นะที่เป็นเรื่องเสียงที่ผมใช้อยู่นะครับ คือตอนนี้อุปกรณ์เนี่ยในระดับพื้นฐานเนี่ยพอแล้วนะ ผมไม่ได้ต้องการอะไรแล้ว ตอนนี้ทำการสอนได้อะไรได้นะครับ อุปกรณ์ครบนะ เขียนหน้าจอได้ ทำนู่นทำนี่ได้ ยังไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มแล้วตอนนี้นะ ตอนนี้สิ่งที่ต้องการก็คือ เอ่อจำนวนของคนที่มาเรียนเนี่ยอาจจะต้องมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการถ่ายทอดสดนะครับ โดยการใช้ระบบเนี้ยนะในการทดลองในการถ่ายทอดสดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า เอ่อมันยังขาดอะไรอีกนะ แล้วมันจะต้องมีอะไรเพิ่มเติม มันคือการเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพเนาะว่าเราจะทำให้ประสิทธิภาพของระบบออนไลน์เนี่ย มันมีได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ หูฟังก็ต้องใส่นะ เพราะว่าไม่งั้นเสียงมันตีกันนะแล้วมันต้องใช้ระบบหูฟังด้วย มันก็ต้องมีการแยกแยกระบบนู่นนั่นนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ระบบรวมเนี่ย มันจะมีการตีกันของสัญญาณนะ ดังนั้นเราก็ต้องทำการระมัดระวังด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเสียงมันตีกันเนี่ย เสียงมันสะท้อนเนี่ย มันจะทำให้ผู้ฟังเนี่ย ปวดหูมากนะ ดังนั้นเราก็จะต้องพัฒนาระบบกันต่อไป เรียนรู้กันต่อไป โอ้มาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ เห็นหน้าจอไหมอ่าเดี๋ยวขอตัดสลับหน้าก่อน อ่า โอเค นี่เป็นหน้าคนแล้ว อันนี้เป็นห้องส่งนะ เห็นเนาะ โอเค ก็จะเห็น อาจจะมีสองหน้าจอนะ จริงๆมีสามหน้าจอแหละ แต่ว่าเอ่อยังไม่ได้ใช้อีกหน้าจอหนึ่งนะ หน้าจอที่สามมีแล้ว เป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์นะ คราวที่แล้วเนี่ยใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเดียว แต่ว่าวันนี้ใช้เพิ่มนะ ก็คือมีกล้องเพิ่มมานะ ก็เลย
ค่ะ
สามารถตัดสลับหน้าจอได้ โอเค นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันบ้านก่อนนะ มันมีที่ผิดอยู่นะ แล้วก็เราก็จะต้องอาจจะต้องคุยกันนิดนึงว่าโอเค ตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ดูตั้งแต่ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เลย ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย เอ่อเขาบอกว่าให้ A เป็น x ของ เอ่อสีของธงไตรรงค์นะ ก็เป็นเซต เราก็เขียนมาถูกต้องครับ แดงขาวน้ำเงิน แดงขาวน้ำเงินนะ n ของ A ก็มีจำนวนเท่ากับสาม อันนี้ถูกต้อง นี่ถูกต้องนะ นี่ถูกต้องนะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ นี่ถูกต้อง เอ่อ ถ้าเกิดว่าเป็นข้อที่สองสระนะ x เป็นสระ อ่ะดูนะ x เป็นสระ a e i o u ถูกต้อง มีห้าตัว ไม่มีปัญหา แต่ว่าข้อที่มีปัญหาคือข้อสาม หนึ่งจุดสามเนี่ยมีปัญหา หนึ่งจุดสามเนี่ยผิดนะ ผิด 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 นะ แต่ว่าคำตอบ เอ็น ซี เนี่ย เท่ากับสิบสองก็ผิดนะ N น่ะคือจำนวน ถูกไหมดูดูนะ ดูเขาเขียนนะ ดูภาษานะ ดูภาษา C โดยที่ A เป็นอะไร เป็นเซตของ A เป็นจำนวนของเดือนในหนึ่งปี นะ เป็นจำนวนของเดือน เขาบอกว่าเป็นจำนวน เขาถามจำนวน เขาไม่ได้แยกว่าเดือนในในปีนึงอ่ะมีกี่เดือน ถ้า x เป็นเดือนในหนึ่งปีมีอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็คือมีสิบสอง
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าจำนวน เท่าไหร่ เราก็เขียนมานะ ถูกนะ เท่ากับเซตของสิบสองแต่ว่าตรงเนี้ยผิด ตรงเนี้ยผิด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขียนเซตของสิบสองเนี่ยถูก เข้าใจปะ
โอเคค่ะ
เข้าใจยัง คือหนูไปแจกแจงจำแจกแจงเดือนอ่ะ ไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าหนูเขียนเซตของสิบสองอันเนี้ยถูกเลย อ่ะทีนี้จำนวนทำไมถึงบอกว่าผิดคำตอบต้องเป็นเท่าไหร่ เอ็น ซี ต้องเป็น เท่าไหร่
หนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอ็น ซี ต้องเป็นหนึ่ง เอ็น ซี ต้องเป็นหนึ่งครับ ไม่ใช่สิบสองเพราะสิบสองมันคือสมาชิกในเซตถูกไหมเข้าใจนะ get นะเขาถามจำนวนของเดือน เพราะนั้นจำนวนก็คือตัวเลขสิบสองแค่ตัวเดียวที่อยู่ในเซต